ตู้ทึบมาบ่อยเกินนะครับ อันนี้จัดเป็นตู้เย็นบ้างนะครับนี่ฮะจัดให้พี่เขาไปหล่อๆนะครับ ใบนี้นะครับใส่เป็นไฟนะครับ ไฟหรี่เลี้ยวนะนี่ พี่ๆสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ถามนะครับใส่ไฟของรถตู้เย็นตู้แห้งได้ไหมนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำอันนี้เป็นหลังแรกเลยนะใบแรกเลยนะ ลองใส่ดูครับนะฮะก็ประมาณนี้นะนี่สวยๆเลยเนี่ยจัดให้พี่เข้าไปหล่อๆนะครับ ท่านใดนะครับที่ถามเข้ามานะครับในวันนี้ก็คือใส่ให้ได้เรียบร้อยแล้วนะนี่จัดเพื่อพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับจัดให้พี่เข้าไปหล่อๆนะครับ อันนี้เป็นไฟสีชมพูนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็นสีส้มนะฮะแล้วก็ใบนี้พี่เขาใส่เป็นรีเลย์ไฟเลี้ยวซิ่งแบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับเนี่ยของรีโวนะ นี่ฮะนี่ เนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวานี่ครับนี่ ผ่าหมากนี่ฮะ อันนี้ผมปรับสเต็ปไฟเลี้ยวแบบกลางๆนะซิ่งกลางๆนะครับไม่ได้แบบเร็วมากนะครับรีเลย์ไฟเลี้ยวซิ่งก็สามารถปรับได้นะครับจัดให้พี่เข้าไปหล่อๆขอบคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยเลยกันนะครับนี่สุดมากนี่ตู้เย็นใส่ไฟเลี้ยวซิ่งหล่อๆครบจบ สุด